สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงาน บุญพารวยเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า วันนี้มาเจอกันตอนประมาณเวลาถึง 17 นาฬิกาคือจะ5 โมงเย็นแล้วนะคะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางกลับบ้านหรือว่ากลับกรุงเทพเดินทางกันคงสิเดินทางปลอดภัยกันทุกคนแล้วเนาะบางคนโทรมาหาเจบุญแม่อันเจบุญแม่ถึงมาแล้วลูกก็สัน FC ก็ใจดี อันนี้โทรบอกว่าถึงแล้วว่าสันบอกว่าคุณแม่เอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อว่าสันเพิ่นเลยว่าพุ่นละอันปีใหม่เจอกันว้ายก็โดนแต่เนาะบาทนี้ก็เลยว่า ประมาณอีกสัก 4-5 วันเนี่ยเจบุญจะเดินทางลงไปเล่นด้วยนะคะ อยู่ที่ว่าจะไปที่ระยองหรือว่าหัวหินเนาะค่ะจะไปอยู่ทะเลนะจ๊ะก่อนอื่นก่อนที่เขารับชมรับฟังตัวเลขของพี่แอดเนตนะคะ หรือว่าพี่เนตนะคะให้แนวทางมาแล้วนะคะแอดเนตนะคะงวดเมื่อกี้กับเขาตัวนี้เด้อเดี๋ยวจะเป็นก็ให้เบิ่งก่อน DNA เดิมนะคะสำหรับพี่แอดเนตนะหลักร้อยโคตรแม่นก็มาแล้วจ้าหลักร้อยโคตรแม่นวันนี้เลยนะคะ นี่ค่ะของพี่แอดเนตเข้าตรงๆนะคะ นี่ ชุด3ตัวจะมีอยู่3 4หางแล้วชุด2ตัวจะมีหางส่วนมากจะเข้าตรงๆเด้อค่ะในส่วนของพี่เนตรหรือว่าแอดเนตนะคะ นี่ก็คืองวด 16 เมษายน 2567 นะคะเดี๋ยวบุญเขียนผิดตัวนี้เป็น6หาเนาะ16 เมษายน 67 นะคะเพื่อนไหนมาที่919 091 088 แล้วก็มี 08 79 19 และ 99 และ 07 เข้าไปที่ 79 ตรงๆนะคะ อยากบอกดูเลขตัวนี้เป็นเขามาตลอดเด้อคุณพี่ตั้งแต่หนูติดตามของเพื่อนมาเนาะเพื่อนจะแชร์มาทาง เพจทางหยังนี่ล่ะค่ะหนูก็ติดตามเบิ่งหนูก็แต้มหนูเลี้ยวเบิ่งตลอดเลยค่ะเลขเพื่อนน่ะบ่เคยว่าได้หลุดจังหวัดเลยค่ะเข้ามาตลอดแล้วก็น่าติดตามมากเลยส่วนมากจะเข้าตรงๆด้วยซ้ำนะคะนั่นแหละก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่รอติดตามท่านผู้ชมว่าโอ้ยแม่บ่เห็นดอกคุณโพสทางใดให้หนูมาค่ะเพิ่นปล่อยมาหนูก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เดี๋ยวเอาลงกันเนาะ มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่อายุ60 70บ่รู้ดอกทางเพจทางหยังหันว่าสั้นนี้เพิ่นว่าเนาะค่ะก็เลยเอามาให้เนาะจ๊ะแล้วก็รอติดตามของหลักร้อยโคตรแม่นนะคะ ให้มาแล้วงวดนี้เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางของมีแอดเน็ตกับฝากคือเก่าค่ะในส่วนผู้ใดที่อยากได้ครีมโปรโมชั่นเรามีอีกแล้วค่ะเดี๋ยวถามบอสใหญ่ให้แล้วนะคะมีอยู่นะคะ 3แถม1ค่ะ3แถม1นะคะสีเบิร์ดประมาณวันที่ เพื่อนว่าหายหอดประมาณ20ค่ะทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันโปรนะคะต่อไปเราจะขึ้นราคาเต็มนะคะโปรโมชั่นนี้นะคะ นี่ค่ะให้มาแล้วค่ะ ซื้อ3แถม1นะคะนี่ค่ะก็คือเซรั่มหน้าใสนะคะนี่เบื้องหน้าเจบุญโรดตากแดดโอ้ยท่านผู้ชมลองเบิ้งค่ะต้องลองเบิ้งเลยตัวเองนะคะว่าจะขาวจริงหรือไม่คุณพี่ท่านหนึ่งสั่งไปชุดหนึ่งเต็มๆยังใส่บุบนเลยค่ะมื้อนี้โอนตังมาอีกเอา2ชุด3ชุดใหญ่มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพี่นะคะที่เอาชุดใหญ่ไปประมาณ10กว่าชุดนะคะขอบคุณมากนะคะแล้วก็มีคุณพี่อีกท่านหนึ่งที่เอา2ชุดวันนี้ก็ขอบคุณมากๆออเดอร์ปังนะคะนี่จ้ะแถมเซรั่มใหญ่ๆแบบนี้จุกๆไปเลยเซรั่มทาได้เช้าและเย็นนะคะส่วนครีมของเราจะเน้นไปที่กลางคืนบางคนถามคำอะไรว่าเจบุญ พี่นะใส่ครีมตัวนี้อยู่พี่สามารถจะพักหน้าได้บ่หรือว่าจะล้างหน้าบ่ไม่ต้องพักค่ะพี่หยุดใช้ตัวนั้นเรามาใช้ตัวนี้ได้เลยและไม่มีแพ้และไม่มีการเพิ่นกล้าการันตีครีมตัวนี้นะจ๊ะถ้าแพ้ โทรมาหาใจบุญเลย ก็ยังบอกอีกคือเก่าว่าผู้ใดที่ยังไม่ได้รับโทรมาเลยนะจ๊ะโทรมาเลยว่ายังไม่ได้รับเดี๋ยวจะบุญตามให้จัดให้หาทั้งเทื่อขนส่งเพิ่นล่าออกแล้วเพิ่น บางเทื่อบ่ประสานกันจังซี่เฮาต้องได้ไปนำค่ะมื้อนั้นหนูไปนำเอามาประมาณ15ชุดเด้อค่ะ แต่ว่าก็ได้ครบทุกคนแล้วล่ะตอนนี้แต่ว่าล่าสุดที่สั่งก่อนสงกรานต์เนี่ยละโอ้ยคนแตกห่วย <laughs> ขอตัวขอไปคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะนี่จ้ะ หลังสงเอาลงกันหลังสงกรานต์นะคะที่ยังบ่ได้นะให้ติดต่อมาตอนนี้ ครีมนี่โอ้ตีคักเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะมีแบบ แถมอย่างเดียวค่ะต่อไปโปรโมชั่นจะมีแถมเหมือนคุณบอกคุณแม่ว่าจะเป็นแถมสบู่ บางงวดก็จะบ่แถมถ้าสั่งหนึ่งถึงนะถ้าสั่ง1หรือ2กระปุกไม่มีของแถมนะคะถ้าสั่ง3กระปุกขึ้นไปก็คือชุดใหญ่เนาะค่ะก็คือจะมีแถมให้บ่ติดเป็นเซรั่มนี่ห่วยถ้าเราไปซื้อมากกว่าขวดละ250แต่ถ้าเอามาขายก็290แล้วหนูเว้าผิดค่ะแต่เอาไปใส่นี่ เซรั่มตัวนี้เจบุญอันกะสิท่าหลายเนี่ยจักน้อยแล้วค่ะกะสิได้ประมาณเกือบเดือนอยู่บ่ต้องใส่หลายแม่ใส่หยดเดียวใส่หยดเดียวแล้วเกลี่ยให้มันทั่วรอบน่ะถามว่า กันแดดสิมีบ่กันแดดนี่เฮ็ดยากอีหลีค่ะคุณแม่หนูไปติดต่อโรงงานแล้วก็คือทำยากที่สุดบ่รู้ว่าสิถือกับหน้าบ่แต่กำลังเทสอยู่คือกันจ้ะเดี๋ยวถ้าดีกันแดดได้ก็คือเอาที่ป้องกันแดดเพราะว่าแดดบ้านเฮาตอนนี้แห้งคุณแม่วงโลดหนูเล่นสงกรานต์เบิ่งค่ะเบิ่งแขนหนูใส่เสื้อกล้าม แต่ว่านานหนูยังเหมือนเดิมเด้อไม่เป็นฝ้าด้วยนะคะหนูอายุจะ35 36แล้วนะคะอ่ะเบิ้งโหลดขุนแคนเป็นการแห้งค่ะเพราะว่าเล่นอย่างหนักมากเล่นตั้งแต่4 โมงเช้านะหนูจนฮอดทุ่มนึงเต้นคักร้ายจนขาปั่นค่ะน้องใจบุญก็สู้ตายค่ะเอาเต้นไปกลางมาให้เล่นค่ะคุณพ่อคุณแม่สุดยอดครีมตัวนี้ดีมากกล้าการันตีเลยนะคะคุณแล้วอีหลีอย่าเพิ่งเชื่อค่ะต้องลองด้วยตนเองนะคะต้องลองเอาไปทาด้วยตนเองนะจ๊ะอ่ะถ้าไม่ต้องเล่าร้ายค่ะ เอาเลขของพี่แอดเนตกันไปเลยเดี๋ยวบุญขอเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ เอาไปเลยรวยไม่ต้องรอช้าเอาไปรวยต่อเนื่องเพื่อนว่าพี่เนตว่านะจ๊ะรวยต่อเนื่องกันไปเลยนะคะบ่รู้ว่าเมื่อนี้จะลงหลักร้อยคนแม่นท่านบอเดอร์คุณแม่ถ้าท่านเดี๋ยวเจบุญก็จะขึ้นจอตัวสีเอ็กพอตัวสีลงได้เนาะแม่เนาะอ่ะได้มาและลาตัวเลขขนาดได้มาแล้วใจเย็นๆนะคะหลักร้อยโคตรแม่น แต่หลักร้อยพวกเขาหรอกค่ะคนสามารถเอาไปเป็นเลขวิ่งเลขอย่างได้คือยังไม่หลุดนะจ๊ะยังไม่หลุดหนูก็ยังบอกแล้วว่าเอาใจสายวิ่งสายเหนื่อยไม่ต้องไปปักหลักที่บอกว่าหลักร้อยนะจ๊ะแต่ว่าสมัครเป็นบุญเด้อ ประหยัดต้นทุนได้นะคะในส่วนผู้ใดที่อยากได้เลขดับเมื่อกี้ก็ดับอยู่แต่เจบุญก็บ่ได้ลงช่องดอก อ่ะพันเอามาลงน้ำก้นแบบที่ว่าโอ้ยเป็นย่างถึกแล้วก็เอามาลงมาสิคุณบอกคุณแม่ยังอยากได้บอเลขดับเดี๋ยวเจบุญจะนำเสนอให้งวดนี้งวดเมื่อกี้ก็มีเด่น DNA เก่าให้ดูด้วยดับเป็นดับไม่ต้องมาถ้าติดตัวนี้ไม่ต้องซื้อเปลืองเงินเปล่าๆคุณพ่อว่านะจ๊ะนั่นแหละ เดี๋ยวเจบุญขอเขียนแป๊บหนึ่ง ประจำงวดวันนี้ออก2 พฤษภาคมเนาะแม่เนาะ2 พควันที่1เป็นวันแรงงานแม่นบอกเพิ่นเลื่อนมาเป็นวันที่2เนาะแม่เนาะ ส่วนมากมันก็ต้องออกวันที่2 พฤษภาคมทุกปีอยู่แล้วเลย ไม่ต้องรอช้าเอาไปรวยต่อเนื่องเลยเพิ่นว่านะจ๊ะ เอา เราจะไปเขาเก็บแป๊บเดียวจังเจ็บคุณแม่คุณพ่อแคบเนาะค่ะ อ่ะ เตรียมจดไปพร้อมกันค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับของพี่เอสเนแอดเนตนะคะให้มาแล้วค่ะประจำงวดวันที่2พฤษภาคม2567เด้อค่ะตัวที่1ก็คือ3ตัวมี7 571นะคะ725 757ค่ะและมีที่71 72 25 57และ51เดี๋ยวรอตัวเน้นวัน2วันนะคะเดี๋ยวคุณพี่เน้นให้เจบุญจะรีบเอามาลงให้เลยนะคะเอาค่ะแคปค่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเลยนะคะชอบจัดขัดผ่านเป็นเพียงแนวทางเลขไม่เขาไม่หลุดเด้อคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่ลงทุนก็ใส่สติดีๆก่อนที่จะลงทุนนะคะช่วงนี้เลขกะ ลุดๆเขาๆเงินทองก็หายากแม่เอ้ยมาสงกรานต์เงินเบิดบางคนก็ได้ กลับลงไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเพื่อหาเงินขึ้นมาใหม่เนาะค่ะหาเงินขึ้นมาใหม่ก็คือสงกรานต์เราจะได้หม่วนกันอีกทีหนึ่งนะคะเอาแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่จ๋านับ1 ถึง 3นะคะขอให้โชคดีสำหรับตัวเลขแนวทางของพี่แอดเนตเอามาแบ่งปันอยากให้คุณพ่อคุณแม่รวยหรือว่าถูกทุกคนนะคะอันนี้คือให้ฟรีตลอดนะคะไม่ต้องเป็นเสียเงินนะคะให้ฟรีย้ำให้ฟรีเด้อค่ะชอบจัดขัดผ่านเด้อค่ะเนาะแม่เนาะ ก็ย้ำตลอดว่าเป็นเพียงแนวทางหันละไปยิบหาลอตเตอรี่เด้อเมื่อกี้เขาที่79ตรงๆงวดนี้เลขล่างตัวใดตรงอกตรงใจคุณพ่อคุณแม่เอาไปเสี่ยงฝันถ้าฝันดีแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าโทรมาบอกใจบุญนำมื้อแลงใจบุญสิจัดค่ะว่าที่ เสี่ยงตัวใดนั่นล่ะอันงวดเมื่อกี้นี่คุณพี่โทรมาบอกว่าให้น้องใจบุญเสี่ยงหาหนึ่งให้แน่เนาะน้องใจบุญก็บอกว่าหนูบ่ฝันมันมาออกอีหลีเด้อคุณพี่หรือว่าจะมาออกงวดนี้ก็เป็นได้นะคะสำหรับคลิปนี้เวลาก็พอสมควรแล้วนะคะใจบุญจะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่ขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า